สวัสดีผู้รักการผจญภัยในท้องทะเลทุกท่านครับ วันนี้ผมมาแนะนำ mage ระดับ Superior ออกมานานแล้วนะครับ แต่ผมมีโอกาสมาแนะนำวันนี้ก็ Stede Bonnet มา ดูกันครับ
You won't find a classier pirate than me.
เออ ก็เป็นโจรสลัดในสัมมยานามว่าสุภาพบุรุษโจรสลัดนะครับ ความเชี่ยวชาญเขาก็ด้านค้าขายปศุสัตว์ livestock นะครับ ภาษาที่ใช้ภาษาอังกฤษเลเวลสี่ แล้วก็ภาษา Indigenous Caribbean คนพื้นเมืองในแคริบเบียนเลเวลสามนะครับ แล้วก็มาดูประวัติสักเล็กน้อย โอ้เขาเป็นโจรสลัดของอังกฤษนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยก่อนที่จะมาเป็นโจรสลัดเขาเป็นเจ้าของที่ดินที่ร่ำรวยนะ อ้าวร่ำรวยแล้วก็ <laughs> ทำไมมาเป็นโจรสลัดเนี่ย อย่างนั้นเขาก็เลยได้รับฉายาว่า nickname Gentleman Pirate โจรสลัดสุภาพบุรุษ แล้วก็เขาก็มีโอกาสจากที่ได้เกษียณตำแหน่งนายพันตรีของ Royal Guard เขาก็เปิดฟาร์ม แล้วก็อาศัยอยู่ในฟาร์มนั้น เนื่องจากที่เขาได้แต่งงานแล้วก็มีความขัดแย้งกับภรรยาของเขา เขาก็เลยซื้อเรือแล้วเริ่มกิจกรรมโจรสลัด โดยที่ว่าเขาอ่ะไม่มีประสบการณ์ด้านการเรือเดินเรือมาก่อนเลยนะ ระหว่างที่เขาไปที่เมืองนัสซอก็ไปเจอกับเอ็ดวาร์ดทิสนะ ไอ้ขาวดำก็เลยได้ร่วมทำงานกับโจรสลัดไอ้ขาวดำนะครับมาดู effect effect job effect ด้านฟันดาบ เพิ่มการหลบหลีกการฟันดาบขึ้น ยี่สิบสาม หน่วยอ่า Specialist ด้านการค้าขายพวกปศุสัตว์นะครับ ก็เพิ่มจำนวนขึ้นมา ห้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ อ๋อเราเวลาซื้อก็ได้ลดราคาลง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับปศุสัตว์อ่ากำจัดบรรเทาเรื่องหนูบนเรือ สามจุดสามเปอร์เซ็นต์ ภัยพิบัตินะครับ Character Effect อ่ามีที่อุดหูด้วย ป้องกันการเกิดไซเรนขึ้น สามจุดสามเปอร์เซ็นต์ ภัยพิบัติ เวลาขายพวกเครื่องปรุง Seasoning เอ่อ ก็ได้ราคาขึ้นมา หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ราคาดีขึ้น อ๋อ นี่ก็คือมีโอกาส สี่จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เมื่อโจมตีด้วยการฟันดาบ ทำให้ศัตรูถูก siege skill นะครับ โอ้เป็นเวลาสอง turn siege skill ด้วยการฟันดาบนะ สี่จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เมื่อขายพวกปศุสัตว์ก็จะได้ราคาดีขึ้น overcharge สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เลเวล เก้าสิบ นะครับ Natural Effect ด้านดี เพิ่มโอกาสการสำเร็จขึ้น ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ ในการ Barter Price Negotiation เจรจาต่อรองที่เกิดจากการแลกเปลี่ยนสินค้า เพิ่มความสำเร็จขึ้น ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ skill ยุทธนาวี เพิ่มพลังการโจมตีด้วยปืนใหญ่เลเวลหนึ่งนะครับ เพิ่มการโจมตี สิบแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วระยะเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่ง หนึ่งขั้นนะครับ แล้วก็ชนเรือเกิด confuse นะครับ เลเวลสองเลย แล้วก็อำนาจรุนแรงกว่าเลเวลหนึ่ง มีโอกาสทำให้เกิด confuse ขึ้นสอง turn นะครับ สู้กันตัวต่อตัวก็เกิด powerful attack นะครับ ดูฟัง เสียงอีกครั้ง
You won't find a classier pirate than me.
แล้วก็เด่นๆก็คือ skill ด้านการค้าขายปศุสัตว์แล้วก็การชนเรือเกิดสับสนเลเวลสองนะครับ ถ้าเปรียบเทียบแล้วกับจิ้งจอกขาวก็ถือว่ามีภาษีดีกว่า เพราะว่ามี skill การต่อสู้ที่ดีกว่านะครับ โอเคครับ ก็มีอะไรน่าสนใจผมก็จะมาแนะนำ mage ระดับ superior ต่อไปนะครับ วันนี้ขอบคุณมากนะครับ ที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ